เทวดาเจ้าขาถ้าจะอ่อนละวันเราสองคนผจญเผชิญอะไรจะไม่มากมายทางอีกไกลไม่รู้
เรียบร้อยแล้วนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
ผู้กองแซมคะ ขอลายเซ็นหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อได้ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
นี่ครับ อ๋อได้ครับ
เพื่อนๆอ่ะปลื้มผู้กองกันทั้งบอร์ดเลยนะคะ พวกเราจะเป็นกำลังใจให้ผู้กองอ่ะจับผู้ร้ายได้เยอะๆนะคะ
ครับ
สู้ๆไป
เฮ้ย ยังไม่ชินอีกเหรอวะ ไอ้ผู้กองแซม Man of the Year
นี่ ฉันเป็นตำรวจนะเว้ยไม่ใช่ดารา ถนัดแต่จับปืนไม่ได้จับปากกาเว้ย
แหมซะหน่อยเถอะวะไอ้แซม นานๆทีนะเว้ย วงการตำรวจบ้านเราเนี่ยจะมีฮีโร่อย่างนี้ปะเขาบ้างเนี่ย นึกแล้วก็เสียดายนะ ฉันน่าที่จะไปทลายแก๊งค้าผู้หญิงส่งนอกกับแกบ้าง ไม่งั้นตอนนี้นะ ฉันคงดังคู่กับแกไปแล้วเนี่ย
โอ้โหไอ้ลันเอ้ย ฉันแค่ทำตามหน้าที่เว้ยใครจะไปรู้ว่าจะมีนักข่าวตามไปเก็บภาพตอนที่ฉันช่วยผู้หญิงไง เฮ้ยแทนที่ฉันจะช่วยผู้เสียหายนะเว้ยดันต้องไปช่วยชีวิตนักข่าว เฮ้ยอย่าตามมา ปล่อยตัวประกัน มีอะไรค่อยๆคุยกัน
เป็นยังไงถ่ายไว้ได้หมดปะ
ทุกช็อตครับ
ดีมากงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปถ่ายใกล้กว่านี้หน่อยเหตุการณ์จี้ถึงใจแบบนี้นะรับรองว่าฉันต้องดังระเบิดแน่ๆไปเร็ว มาแล้ว คุณตำรวจคะคุณตำรวจคะ
เฮ้ยนี่คุณ
โอ๊ย
เป็นใครเนี่ยฮะ
ฉันชื่อมัดหมี่ค่ะเป็นนักข่าวจาก BC News ค่ะนี่ค่ะ
แล้วคุณมาทำอะไรที่นี่
อ้าวฉันก็จะมาสัมภาษณ์คุณไงคะฮีโร่คนใหม่ที่เพิ่งปราบผู้ร้ายได้นี่ไงคะ
นี่คุณ
อะไรคะ
รู้ไหมว่าที่นี่มันอันตรายมากอะ
โถคุณขอฉันสัมภาษณ์คุณแป๊บเดียวนะคะแป๊บเดียวคุณรู้ไหมคะว่าวีรกรรมที่คุณเพิ่งทำไปเมื่อกี้นี้นะคะมันต้องเป็นข่าวดังใหญ่ถูกใจจี๊ดใจประชาชนแน่นอนเลยค่ะ
นี่คุณดู ไอ้คุณ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
อุ๊ย เป็นค่ะ หล่อมาก มันมีจีนเลยอะ
ท่านพ่อ
ท่านอะไรถ้าเจ้าคิดว่าจะมาช่วยพูดให้พ่อนั้นเปลี่ยนใจแล้วก็ ไม่ได้ผลหรอก
ลูกทราบว่าความผิดของน้องในครั้งนี้ใหญ่หลวงกว่าที่ผ่านมา แต่ท่านพ่อก็แค่กักบริเวณน้องเหมือนครั้งก่อนๆลูกสัญญานะคะว่าลูกจะดูแลน้องให้ดีไม่ให้ไปก่อเรื่องที่ไหนอีก
ไม่
ถ้าอย่างนั้นท่านพ่อลงโทษลูกแทนน้องก็ได้
ไม่ได้ พันอะไร น้องน่ะทำผิดมากเลย โดนตามใจมามาก คราวนี้ ต้องเรียนรู้สักที
แต่จะปล่อยให้น้องไปอยู่กับพวกมนุษย์ได้ยังไงคะ พวกนั้นน่ะใจคอโหดร้าย แข่งแย่งชิงดีแข่งขันกันศีลธรรมก็ต่ำลงทุกวัน
เจ้าอย่าห่วงน้องเกินเหตุ นี่แค่ชั่วคราวเท่านั้น จนกว่าชโลธร จะทำให้มนุษย์ชายและหญิงคู่นั้น กลับมาดีกันได้ รักกัน แล้วก็แต่งงานเหมือนเดิม ก็จะได้กลับสวรรค์
อุ้มสม เจ้าไม่ต้องเป็นห่วงนะ ใช้เวทมนต์เสกแค่นิดเดียวให้สองคนนั้นกลับมารักกัน เดี๋ยวก็เรียบร้อย
ไม่ได้
นั่นไงนั่นไง
เจ้าลงไปเที่ยวเนี่ยเป็นแค่มนุษย์ธรรมดาเท่านั้นเอง ไม่มีมนต์วิเศษใดๆทั้งสิ้น
ตายแล้วชิโร่ เจ้าแย่แล้วหลังงานเนี้ย
อุ้มสม เจ้าจะลงไปเป็นนกแก้วคอยช่วยเหลือแล้วก็ดูแลชโลธร
ฮะ ลงด้วยเหรอครับท่านเทพ นึกว่าแค่ล้อเล่นเฉยๆอะครับ
ไม่ได้นะคะท่านพ่อ นั่นมันโหดร้ายเกินไปสำหรับน้อง
โหดร้ายเลย กับสิ่งที่น้องทำเนี่ยนะ มันสมควรแล้วล่ะ และพ่อขอเตือนเจ้านะ อย่าบังอาจลงไปช่วยน้องเด็ดขาดถ้าขัดคำสั่งพ่อเมื่อไหร่แล้วก็เจ้าจะโดนลงโทษอีกองค์
มาที่นี่ก็ดีเหมือนกันนะ เปลี่ยนอารมณ์ชมธรรมชาติซะบ้าง ไม่ใช่ดูแต่สาวๆในกรุง
เฮ้ยบ้านฉันฉันจะมาเมื่อไหร่ก็ได้นะ แต่ฉันอยากกลับไปทำงานมากกว่า
ไม่ได้เว้ย ผู้การสั่งฉันให้ฉันดูแลแกจนแกหายดี
แต่ฉันมาอยู่เฉยๆแบบนี้มันทรมานมากกว่าอีกนะเว้ย
<laughs> ฉันว่าที่แกทรมานเนี่ย ไม่ใช่เพราะสถานที่หรอกมั้ง เป็นเพราะแกเนี่ยนะ คิดถึงคุณสิจนทนไม่ไหวมากกว่ามั้ง
ตั้งแต่ฉันโดนพ่อเขาซ้อมมาเนี่ย เขาไม่เห็นมาเยี่ยมฉันบ้างเลยวะ
ที่เขาไม่มาเยี่ยมแก เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแกเนี่ยนะโดนพ่อเขาลากไปซ้อมอ่ะ
อ้าว แล้วนี่แกไม่ได้บอกเขาเหรอวะ
บอกให้เขาสนหน้าแกมากกว่าเดิมไงฮะ นี่รัน หน้าที่สำคัญของฉันตอนนี้นะเว้ย คือตามหาไอ้ตัวแสบที่มาป่วนงานแต่งของแก แกจะได้กลับไปคืนดีกับคุณสีกับสักที
เออมันก็จริงว่ะ แล้วนี่แกยังหาตัวยายตัวแสบนั้นไม่เจออีกเหรอวะ
ยังวะ หาตัวยากชิบเป๋ง ว่าแต่แกเหอะ รีบพักรักษาตัวให้หายดีเหอะ ถ้าว่างนักนะ ก็หาข้อแก้ตัวคุณสีให้ดี จะได้กลับไปทำให้นายทองทิวไว้ใจแกอีกครั้ง
เฮ้ยไอ้แซม ขอบใจมากนะเว้ยเพื่อน ยังไงฉันดูแลตัวเองได้ แกก็ดูแลตัวเองบ้างแล้วกัน อย่าทำแต่งาน
ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะผู้กองดารัน เดี๋ยวมัดหมี่จะดูแลผู้กองแซมให้เองค่ะ
นี่คุณมัดหมี่
ผู้กองคะ ผู้กองจะถามว่ามัดหมี่รู้ว่าผู้กองน่ะอยู่ที่นี่ได้ยังไงใช่ไหมคะ ก็เพราะว่ามัดหมี่เพิ่งขับรถไปส่งคุณแม่คุณไปปฏิบัติธรรมมายังไงล่ะคะ จีนไหมล่ะคะ
ท่านพ่อ ตรองดูอีกครั้งเถอะค่ะ น้องยังเด็ก จะรับมือกับพวกมนุษย์ได้ยังไงคะ อุ้มสมเองก็โดนลงโทษให้เป็นแค่นกแก้ว ถ้าน้องเกิดอันตรายจะทำยังไงล่ะคะ
เพื่อเห็นกับเจ้านะพันนารายณ์ พ่อจะให้สิทธิพิเศษกับน้อง ตลอดเวลาที่อยู่บนโลกมนุษย์ เจ้ามีสิทธิ์ใช้เวทมนต์ ได้3 ครั้ง แต่มีข้อจำกัด เจ้าไม่สามารถที่จะใช้เวทมนต์บังคับให้สองคนเนี่ยกลับมารักกันได้ ยกเว้น เขาจะกลับมาแต่งงานกัน ด้วยความพร้อมใจของทั้งสองฝ่าย
แต่ว่า
ไม่มีแต่
เท่านี้ก็ดีแล้วชโลธร รีบขอบคุณท่านพ่อสิ
ขอบคุณค่ะท่านพ่อ
จำไว้นะ ชโลธร สิทธิ์3 ครั้งที่ให้ไปเนี่ย แต่ละครั้ง ก่อนใช้ต้องคิดตึกตรองให้ดี
นิดหนึ่งครับท่านเทพ แล้วผมมีอะไรพิเศษบ้างไหมครับ
เจ้าจะเป็นนกแก้วหรือว่าจะเป็นจิ้งจกเลือกเอา
จิ้งจกสิครับ เฮ้ย ไม่ใช่ครับผมหมายถึงผมขอ เป็นนกแก้วครับแต่ ขอมีโอกาสแปลงร่างเป็นมนุษย์ด้วยได้ไหมอะครับ
ได้ แต่มันจะไม่ได้ดั่งใจนึกนะ
อ้าว ท่านเทพหมายความว่ายังไงอะครับ
ลงไปแล้วแล้วเจ้าจะรู้เอง ชโลธร ถึงเวลาแล้ว เตรียมตัวให้พร้อม
ท่านพี่
จำไว้นะ ชโลธร นี่เป็นโอกาสที่เจ้าได้เรียนรู้ความผิดพลาดที่ได้ทำไว้ ปัญหาที่เจ้าก่อขึ้นมา เจ้าต้องรู้จักที่จะแก้ด้วยตัวเอง
ช่วยด้วย อุ้มสมอยู่ไหนออกมาช่วยเราด้วยอุ้มสม นางฟ้าจ๋า